สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับผมเครื่อง RT100 นะครับ เชิญชมกันได้ครับ ตัวนี้เป็น RT100 พัดนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ พร้อมไดสตาร์ทนะครับ ติดไดสตาร์ทมาด้วยนะครับ ชมดูครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้เป็น RT 155 พัดนะครับ เป็นเครื่องของ Magnum นะครับ Power Magnum ครับผม155นะครับ ชมรอบๆครับ ดูตาไฟครับผม สวยงามมากครับ รุ่นนี้เป็น ZT140 นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะครับ สวยงามมากครับ ตาไฟครับ ดูด้านหน้า ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะมืดๆหน่อย ย้อนแสง นะครับ นี่ ที่เติมน้ำมันนะครับตรงนี้ นี่ใส่น้ำ ฝาปิดหม้อน้ำ ปิดลงได้ครับตรงนี้ เปิดปิด ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ